สำหรับคลิปชุดนี้เป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามชุดที่ 11 จะอยู่ในเรื่องการหารสังเคราะห์ ซึ่งจะมาทดแทนการหารพหุนามด้วยพหุนาม โดยวิธีตั้งหาร แต่มีขั้นตอนที่ง่ายกว่า โดยมีรายละเอียดที่ต้องศึกษาและจดจำ เชิญศึกษาจากในคลิปเลยครับ การหารสังเคราะห์ครับ แต่ก่อนจะไปการหารสังเคราะห์ ขอทบทวนเรื่องการหารพหุนามก่อน การหารพหุนามสมัยที่เราเรียนมัธยม 1 มัธยม 2 มีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือหารพหุนามด้วยเอกนาม แบบที่ 2 ก็คือหารพหุนามด้วยพหุนาม หารพหุนามด้วยเอกนามตัวอย่างนะครับ 2x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบ x บวก2หารด้วย x ครับ เราทำอย่างไรครับ เราก็หารเรียงตัวเลย ได้ผลลัพธ์เป็น ก้อนแรกได้เป็น 2x กำลัง2ก้อนที่2ได้เป็นลบ 4x ก้อนที่3ได้เป็นลบ1ก้อนสุดท้ายได้เป็นบวก2ส่วน x สังเกตนะครับ ผลลัพธ์ของการหารพหุนามอาจจะไม่เป็นพหุนามก็ได้ ก้อนนี้2ส่วน x นะครับ ส่วนด้วย x หรือ x มีเลขชี้กำลังเป็นลบ1ไม่เป็นพหุนามนะครับ ต่อไปการหารพหุนามด้วยพหุนามครับ ถ้าเราเจอแบบนี้ เราทำอย่างไรครับ เราก็ตั้งหารยาวนะครับ มาทบทวนการหารยาวกันครับนะครับ รูปแบบการหารยาว เราต้องเรียงเลขชี้กำลังนะครับ จากมากไปน้อย x กำลัง3 x กำลัง2 x กำลัง1 x กำลัง0เรียบร้อยแล้วไปตั้งเลยครับ 2x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบ x บวก2ตัวหารคือ x ลบ2ตัวหารตัวแรกเป็นยังไงนะครับ เราก็นำตัวนี้ไปหารตัวนี้นะครับ 2x กำลัง3หารด้วย x ก็ได้ 2x กำลัง2เพราะฉะนั้นตัวหารตัวแรกก็คือ 2x กำลัง2ต่อไปคูณกันครับ ได้ 2x กำลัง3คูณกันครับ ได้ลบ 4x กำลัง2เสร็จแล้วลบครับ ได้ อะไรเอ่ยได้0อันนี้ก็เป็นบวก นะครับก็ได้0เหมือนกัน ดึงลงมา ตัวหารตัวต่อไป นะครับลบ x หารด้วย x เท่ากับลบ1นะครับนำ ตัวนี้เป็นตัวตั้ง นำเอกนามตัวแรกไปหาร นะครับได้ลบ1ต่อไปนำลบ1คูณ x ก็ได้ลบ x ลบ1คูณลบ2ก็ได้ บวก2เสร็จแล้วนำมาลบกัน นะครับ ได้บวก ได้ลบ นะบวกกันได้0เพราะฉะนั้น นะครับขั้นตอนการหารของยูคลิดบอกว่าอะไร ตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณผลหาร บวกเศษ นะครับตัวตั้งก็คือ เขียนตามแบบเลยนะครับ 2x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบ x บวก2เท่ากับตัวหารก็คือ x ลบ2ผลหารก็คือ บวก0ครับ เศษจากการหารเป็น0หรือไม่เหลือเศษ มาที่การหารสังเคราะห์ครับ การหารสังเคราะห์เป็นการจัดการที่ได้ทั้งผลหาร นะครับ และเศษจากการหาร โดยการนำเพียงสัมประสิทธิ์ของพหุนามไปทำการหารเท่านั้น ที่สำคัญคือ ต้องเรียงสัมประสิทธิ์พหุนามตามเลขชี้กำลังจากมากไปน้อย พจน์ที่ขาดให้ใส่0นะครับ ต่อไปเราก็ไปหาค่าของตัวหาร นะครับนำ x ลบ 4 ไปเท่ากับ0ได้ x เท่ากับ 4 แล้วนำ 4 ไปเป็นตัวหาร มาดูตัวอย่างเลยนะครับศึกษาจากตัวอย่างเลย เลขชี้กำลังกำลัง3กำลัง2กำลัง1กำลัง0เรียงแล้ว นำสัมประสิทธิ์ไปวางเลยครับก้อนแรกเป็น2ก้อนที่2เป็นลบ4ก้อนที่3เป็นลบ1ก้อนสุดท้ายเป็น2ต่อไป x ลบ2เท่ากับ0 x เท่ากับ2เพราะฉะนั้น c เท่ากับ2นำ2ไว้เป็นตัวหารครับ เริ่มขั้นตอนการหารสังเคราะห์เลยนะครับ ขั้นตอนแรกดึง ก็แรกลงมาวางไว้ข้างล่าง ได้2ต่อไปนำตัวหารไปคูณ2คูณ2ได้4เสร็จแล้วไปวางไว้ตรงนี้ บวกกันได้0นำ2ไปคูณ0แล้วไปวางไว้ตรงนี้2คูณ0ได้0บวกกันได้ลบ1นำ2ไปคูณลบ1ได้ลบ2แล้วไปวางไว้ตรงนี้ ได้ลบ2บวกกันได้0ก้อนสุดท้ายนี้ครับเป็นเศษจากการหาร ต่อไปเรามาเขียนตาม ขั้นตอนการหารของยูคลิดเลยครับ ยูคลิดเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าตัวตั้ง เท่ากับ ตัวหาร คูณผลหาร บวกเศษ ตัวตั้งเราคือ 2x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2ลบ x บวก2เท่ากับตัวหารก็คือ x ลบ2มาดูผลหารนิดนึง ผลหารนะครับเลขชี้กำลังจะลดลงไป1เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 2x กำลัง2อันนี้ x กำลัง1อันนี้ x กำลัง0นะครับก็นำมาเขียนเลย เป็น 2x กำลัง2 0ไม่ต้องเขียนนะครับลบด้วย1บวกด้วย0นะครับ ตัวตั้งเท่ากับตัวหาร คูณผลหารบวกด้วยเศษครับ มาดูข้อสังเกต การหาร นะครับ กำลังของตัวหารจะเป็น1สังเกตนะครับเขาบอกว่าจะให้หารด้วย x ลบ c นะครับที่สำคัญ กำลังของตัวหารกำลังของผลหารจะลดลง1นะครับกรณีที่สัมประสิทธิ์ของ x ไม่เป็น1ให้ใช้หลักการแยกตัวประกอบตัวหาร นะครับ ก็ดึง พยายามทำในวงเล็บให้เป็น x ลบ c นะครับแล้วนำ c ไปหารแล้วก็ นำ2ไปหาร ผลหารที่ได้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอย่างนะครับให้เป็นไปตามขั้นตอน เมื่อกี้นี้ เศษจากการหารเป็น0มาดูตัวอย่างต่อไปครับตัวอย่างที่2 จงหาผลหารและเศษจากการหารถ้ามีนะครับ เรียงเลขชี้กำลังหรือยังกำลัง3กำลัง2กำลัง1กำลัง0เรียงแล้ว ก็เป็น2เป็น3เป็นลบ8เป็น3 x ลบ2เท่ากับ0 x เท่ากับ2เพราะฉะนั้น c เท่ากับ2นำ2มาใส่ตรงนี้ เริ่มเลย ดึง2ลงมาก่อน ต่อไปนำตรงนี้ คูณ แล้วไปวางไว้ข้างบนได้4นะครับนำมาบวกกันได้7ต่อไปนำตรงนี้คูณกันได้14นะครับแล้วไปวางไว้ตรงนี้ลบ8บวก14ได้6นะครับต่อไปตรงนี้คูณตรงนี้ได้12แล้วไปวางไว้ตรงนี้ ก้อนสุดท้ายครับเป็นเศษจากการหารเศษจากการหารคือ15นะครับ เพราะฉะนั้น 2x กำลัง2บวก ขอโทษครับ 2x กำลัง3บวก 3x กำลัง2ลบ 8x บวก3เท่ากับ x ลบ2เลขชี้กำลังลดลงไป1ก้อนนี้ก็เป็น 2x กำลัง2บวก 7x บวก6นะครับตัวตั้ง เท่ากับตัวหาร คูณผลหารบวกเศษ เศษจากการหารเป็น15ครับ ตัวอย่างที่3ครับ ข้อนี้แปลกกว่าข้ออื่นเพราะว่า หารด้วย 2x ลบ1จากที่เราเรียน การหารสังเคราะห์มา จะหารด้วย x ลบ4สัมประสิทธิ์ของ x เป็น1แต่ในข้อนี้สัมประสิทธิ์ ไม่ได้เป็น1นะครับเรามาจัดการให้ดี ดึง2ออกมา เสมือนกับว่านะครับเรารำลึกไปถึงตอนเรียนสมัยป .5 ท่องสูตรคูณได้แค่แม่12นะครับ ครูสั่งว่า75หาร15ได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ เราท่องสูตรคูณแม่15ไม่ได้แต่เรารู้ว่า15เกิดจาก3คูณ5เราก็ใช้วิธีนี้ ก็คือนำ3ไปหารก่อนแล้วนำ5มาหารอีกครั้ง พหุนามในข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน เรานำ1ส่วน2ไปหารก่อน แล้วก็นำ2ไปหารอีก1ครั้งหารด้วย1ส่วน2ครับ สำรวจเลขชี้กำลัง กำลัง3กำลัง2กำลัง1กำลัง0เรียงแล้วนำสัมประสิทธิ์มาวางเลย2 3 ลบ8แล้วก็3ดึง2มาวางไว้ตรงนี้ นำ1ส่วน2มาคูณกับ2ได้1แล้วมาวางไว้ตรงนี้ จับบวกกันได้4 1ส่วน2คูณ4ได้2ไปวางไว้ตรงนี้ บวกกันได้ลบ6 1ส่วน2คูณลบ6ได้ลบ3ไปวางไว้ตรงนี้ จับบวกกันได้0นำ2มาหารอีก1เที่ยวครับ ได้ผลลัพธ์เป็น1 2แล้วก็ลบ3ดังนั้น พหุนามในข้อนี้แยกตัวประกอบได้เป็น เลขชี้กำลังลดลงไป1ตรงนี้เป็น x กำลัง2ตรงนี้เป็น x ตรงนี้เป็น x กำลัง0คือ1นั่นเอง นี่คือผลของการแยกตัวประกอบของพหุนามในข้อนี้ครับ ตัวอย่างที่4ครับ ตัวอย่างที่4 x ลบ2เท่ากับ0 x เท่ากับ2เพราะฉะนั้น ตัวหารเป็น2ครับ ต่อไปนะครับพหุนามตัวตั้งสังเกตว่ามันมีแค่2พจน์ นะครับเราก็เรียง x กำลัง4สัมประสิทธิ์เป็น1กำลัง3สัมประสิทธิ์เป็น0กำลัง2สัมประสิทธิ์เป็น0กำลัง1สัมประสิทธิ์เป็น0พจน์สุดท้ายเป็นลบ16นะครับอย่าลืมนะครับ พจน์ ที่ขาดเติมให้ครบเติมให้ครบนะครับ เริ่มการหารเลยดึงลงมานะครับเป็น1ต่อไป2คูณ1ไปใส่ไว้ตรงนี้ ได้2บวกกันได้2ต่อไป2คูณ2ได้4มาใส่ไว้ตรงนี้ บวกกันได้4 2คูณ4ได้8มาใส่ไว้ตรงนี้ บวกกันได้8สุดท้าย2คูณ8ได้16ใส่ไว้ตรงนี้ บวกกันได้0นะครับเศษจากการหารเป็น0เขียนตามขั้นตอนการหารของยูคลิด x กำลัง4ลบ16เท่ากับ ตัวหารก็คือ x ลบ2ผลหารเลขชี้กำลังลดไป1ก็คือ x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก 4x บวก8ครับ ตัวอย่างที่5ครับ ดูตรงนี้ นะครับตัวหารเลขชี้กำลังไม่ใช่เป็น1นะครับแต่มันสามารถแยกตัวประกอบได้ นะครับ x กำลัง2ลบ x ลบ2เท่ากับ x ลบ2 x บวก1ใกล้คูณใกล้บวกไกลคูณไกลได้พจน์กลางลบ2บวก1ได้ลบ1นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ก็ทำการหารสังเคราะห์2ครั้ง เริ่มเลยครับ เรียงหรือยัง 4 3 2 1 0 เรียงแล้ว 2 ลบ2 ลบ3 ลบ1แล้วก็ลบ2 C1 ก่อนนะครับ C1 เป็น2เริ่มเลยดึงลงมา เป็น2คูณกันได้4ไปวางไว้ตรงนี้ บวกกันได้2คูณกันได้4ไปวางไว้ตรงนี้ บวกกันได้1คูณกันได้2ไปวางไว้ตรงนี้ บวกกันได้1คูณกันได้2ไปวางไว้ตรงนี้ ได้2บวกกันได้0นะครับ หารไปแล้ว1ตัว อีกตัวหนึ่ง นำลบ1มาเป็นตัวหาร ดึงลงมาเลยครับ เป็น2ลบ1คูณ2ได้ลบ2ไปวางไว้ตรงนี้ บวกกันได้0ลบ1คูณ0ได้0ไปวางไว้ตรงนี้ บวกกัน ได้1คูณกันได้ลบ1ไปวางไว้ตรงนี้ บวกกันได้0แล้วมาเขียนตามขั้นตอนการหารของยูคลิด ตัวตั้งก็คือ 2x กำลัง4ลบ 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ x ลบ2ตัวตั้งเท่ากับ ตัวหาร นะครับ x กำลัง2ลบ x ลบ2เสร็จแล้วเลขชี้กำลังจะเหลือแค่ ขอโทษ 2x กำลัง2แล้วก็บวกด้วย1ครับ บวกด้วย0 นะครับมาดูตรงนี้นิดนึง ตัวหารเลขชี้กำลังเป็น2เพราะฉะนั้นผลหาร เลขชี้กำลังเป็น2เพื่อคูณกันได้ x กำลัง4นะครับตรงนี้เป็นเศษจากการหาร ตัวตั้งเท่ากับตัวหาร คูณด้วยผลหาร นะครับบวกด้วยเศษครับ ท้ายคลิปครับอยากให้เด็กๆทุกคนหันมาสนใจเรียนคณิตศาสตร์กันมากขึ้น เนื่องจากคณิตศาสตร์เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่เช้าจนเย็น ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุข และสนุกในการเรียนคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ขาดไม่ได้ เจอกันในคลิปต่อไปครับ